สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามารีแลกซ์กันนะครับ รีแลกซ์กับทนายอารมณ์ดีนะครับ ซึ่งขอนำบทเพลงเก่าๆที่มีความหมายถึงท่านอาจารย์หลายๆท่านได้แต่งไว้ ก็บ่งบอกถึงความรู้สึก และความจริงในยุคนั้นๆนะครับ ซึ่งเป็นบทเพลงของอาจารย์สีเผือกนะครับ ยามมั่งมีเพื่อนฝูงก็มากมาย จะไปทางไหนก็มีแต่คนละสรรเสริญ ครั้นยามเราหมดมาก็ยังมองเมิน ครั้นยามเราหมดมาก็ยังมองเมิน เราคบกันที่เงินก็หรือว่าอยู่ที่ใจ โบราณว่าเพื่อนกินนั้นหาง่าย อีกกระทั่งเพื่อนตายมันหายากเต็มที มันคนละยุคกันละนะน้องพี่ มันคนละยุคกันละนะน้องพี่ เพื่อนกินค่อยบ่มีแต่เพื่อนตายค่อยเยอะไป สำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับ ทนายอารมณ์ดีขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชม สวัสดีครับ